สวัสดีค่ะ พบกับยูกะอีกแล้วนะคะ ในเกม Play Together วันนี้เราก็ใช้อีกบัญชีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะมารีวิวแพ็กเกจที่เข้ามาใหม่นะคะ นั่นก็คือแพ็กเกจ Step Up Red Rover นั่นเองค่ะ ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะจะแบ่งเป็นระดับระดับไปนะคะ จะมีทั้งหมด เก้า ระดับ แต่ตอนนี้น้ำพุได้ซื้อหมดแล้วนะคะ เก้า ระดับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างชุดกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่ Step Up Red Rover นะคะ นี่มันเหมือนจะเป็นเหมือนสกูตเตอร์หรืออะไรสักอย่างนะคะ ความเร็วนะคะก็จะให้มาอยู่ที่ หก นะคะ แรงกระโดดนะคะ สิบห้า และที่นั่ง หนึ่ง นะคะ นี่และนี่ก็คือทรงผมนะคะ สวยมาก หล่อมาก ต่อไปนะคะก็จะเป็นเสื้อค่ะ แล้วก็จะมีรองเท้านะคะ ก็คือในแพ็กเกจนี้นะคะ ก็จะมีชุดอยู่สามอย่าง แล้วก็ยานพาหนะหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้ของทั้งหมดที่เรากดรับไปเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชุดใหม่ไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ยูกาแต่งออกมาเป็นผิวแทนเนาะ ก็หล่อไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคน เห็นไหม น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะไปลองสเต็ปเรดโรเวอร์กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่เวลาอยู่ที่กลางคืนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ มีไฟด้วย มีไฟที่ล้อแล้วก็มีไฟรอบคันนะคะ อืม เดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่าถ้าเป็นตัวอื่นแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่ ตุ้ยหนุ่ยนะคะ ตุ้ยหนุ่ยก็จะเท่อีกแบบหนึ่งนะ แบบว่าคนที่แบบชอบร่างใหญ่ๆ เท่อีกแบบหนึ่งเนาะ ก็จะขี่แบบนี้เลย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวขายาวค่ะ ตัวขายาวก็หล่อนะ ตัวขายาวก็จะดูเท่อีกแบบหนึ่ง ตัวขายาวคือเท่เลยแหละ ไม่ใช่เท่อีกแบบหนึ่งคือเท่เลยอะ เห็นปะ เวลาที่แบบว่าเคลื่อนที่น้องก็จะแบบ <laughs> คือเท่เกินท่า เท่เกินไปไหม เดี๋ยวไปลองตัวขาสั้นดีกว่า ตัวธรรมดาค่ะ นี่ตัวธรรมดาก็จะน่ารักแบบนี้ ยืนเบลเบลเหมือนกระเทยตัวน้อย กระเทยหัวโปก เหมือนกระเทยหัวโปกเวอร์ นี่ แล้วก็ต่อไปนะคะ ตัวเล็กสุดตัวเด็กเล็กนะคะ นี่ ก็จะแบบนี้น่ารักเบลเบล น่ารักใสๆก็จะเป็นไปตาม character ของแต่ละตัวเนาะ นี่น่ารักมาก ใส่แขนไปใส่แขนมา น่ารักเวอร์ เออ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าตัวขายาวเท่สุด คิดว่านะน่าจะเหมาะกับสเต็ปเรดโรเวอร์สุดๆแล้ว เห็นปะ คือท่วงท่ามันได้อ่ะทุกคน คือมันเท่เกินอ่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปการรีวิวในครั้งนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Yuka ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ